รถสไลด์มาแล้วนะจ๊ะ ถึงหน้าบ้านพี่เอแล้วจ้า พี่อยู่ตรงนี้เลย คนสวยของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูรถสไลด์ลงหน้าบ้านกันนะคะ กล่องของขวัญเปิดแล้ว ข้างในก็รถหล่อๆของเราอยู่ด้านในเลยจ้า ถอยรถนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน รถของพี่เอนะคะ เซ็นเอกสารเรียบร้อย แต่งบันไดไฟฟ้านะคะ โหลดเตี้ยก็จัดโช้ค OEM ไปเลยนะคะ บันไดนะคะ ถูกใจลูกค้านะคะ ชุดแต่งนะคะ การรับสีทุกอย่างลูกค้าเลือกเองหมดเลยเนี่ยชอบลูกค้าออนไลน์ค่ะท่านนี้นะคะพี่เอ
โอเคครับมุมข้าง ได้ หนึ่งสองสาม สวยครับ แล้วก็เดี๋ยว
นะคะขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ค่ะ จ้า
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ยินดีด้วยนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะรวยแล้วก็รวยรวยรวยขึ้นไปอีกเยอะๆเลยนะคะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยสาธุค่ะขอบคุณค่ะ เอาเลิกเอาชัยค่ะขับเข้าบ้านซะหน่อย นี่ คุณแม่ อย่าวิ่งหนีนะ